ครับ
น้องกับพ่อใครตื่นเต้นกว่ากัน
ผมว่าพี่ๆตื่นเต้นมากกว่าผมว่ะ
จริงๆได้บอกน้องไหมวันนี้เราจะมาออกงานทำงานกัน
อ๋อบอกครับป๊าป๊าก็บอกวิจิตลอดครับครับเมื่อกี้ให้ทานข้าวก่อนครับเวลาทานข้าวก็พอดี
ว่า
อ๋อ
ครับ
พอมาเจอผู้คนเยอะๆเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
พอมาเจอผู้คนเยอะๆเขา
เขาชอบนะครับ
อ่าฮะ
เหมือนกับว่าเวลาที่เขาได้มาเจอเด็กก็เหมือนกับเขามาเจอสังคมของเขาอะฮะเขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะเดินเข้าไปเล่นด้วย ไปมีมนุษยสัมพันธ์ด้วยแล้วเริ่มจะโตแล้วครับขวบ5 เดือน
อันนี้คือพาไปกองนี่คือยังไงฮะอยากให้ไปเรียนรู้ชีวิตของคุณพ่อในกองเหรอ
พาไปกองเพราะว่า มันเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะมีพื้นที่ให้เดินได้
อ๋อ
มันเป็นสตูดิโอเมื่อวานถ่ายที่สตูดิโอชมเชย
อืมอืม
แล้วมันก็ผมมีแค่2ฉาก
อืม
ก็พาไปตั้งแต่เช้าเพราะว่าถ่ายเสร็จก็พาไปทานข้าวต่อ
อ๋อ
ก็ใช้เวลาอยู่กับลูก
อันนี้คือ พาไปบ่อยไหมคะพี่พา
เรียกว่านี่เป็นวิถีชีวิตของคุณพ่อ
ครับ
ไปบ่อยไหมคะ
เลี้ยงเดี่ยวเหรอฮะ
ก็เป็นชีวิตปกติครับตั้งแต่มีลูกก็เป็นแบบนี้ไปแล้วอยู่แล้วครับก็คือทำงานเสร็จก็กลับไปดูลูกครับ
ก็คือช่วงนี้นี่คือถ้าไปไหนก็คือจะเอาลูกไปตลอดเลยหรือเปล่าคะพี่
อ๋อไม่ครับไม่ครับก็เราก็ต้องมีเวลาของเราบ้างนะครับอย่างเช่น ผมไปทำงานหรือว่าผมอาจจะต้องไปคุยงานหรือว่าเป็นเวลาพักของผมก็มีบ้างนะครับก็อาจจะให้พี่เลี้ยงคอยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาก็จะอยู่กับเขาที่บ้านตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับเจอกันก่อนแล้วค่อยออกมาทำงาน
ครับ
เพราะส่วนใหญ่ก็ต้องทำงานเกือบทุกวัน
พัฒนาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
พัฒนาการของน้องก็เป็นไปตามวัยนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าไงครับ เริ่มที่จะพูดแล้ว
อ๋อ
เริ่มที่จะเรียกป๊าป๊า
อืม
เรียกมัมมัม
อืม
ตอบว่าวิจิจ๋าก็ตอบจ้ะได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็เริ่มดู flash card เล่น flash card แล้วรู้จักสี ว่าอันไหนสีเขียวสีเหลือง
อ๋อ อืม
หนูเกิด Monday นะลูกหนูเกิดวันจันทร์นะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูเกิดปีหมูนะลูกหมูเป็นหนูเป็นตัวหนูนะป๊าป๊าเป็นวัวนะ
อืม อืม
ครับครับ
ก็คือสอนอย่างนั้นไป
ครับ
ถามถึงคุณแม่ฮะตอนนี้ปัญหาเป็นไงฮะกับคุณแม่ของน้อง
ครับ ก็ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้ครับว่า กับ ปัญหาที่เกิดในทุกๆเรื่อง มันเป็นปัญหาที่หนัก และเป็นปัญหาที่ มีผลกระทบต่อชีวิตผมกับลูก
อืม
นะครับ แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ผมไม่ได้มีความปรารถนาจะให้เกิดในชีวิตของผมกับลูก
อืม
นะครับ แต่ผมก็ได้พยายามแก้ไข ประคับประคองทุกๆเรื่องอย่างดีที่สุด ครับ จนสุดท้าย ปัญหามันก็ไม่จบ ผลลัพธ์มันก็เลยต้องออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่ง ปัญหานี่มันเกิดจากอะไร หรือว่าทุกๆเรื่องมันเกิดเพราะอะไรผมเชื่อว่า มันมีคำตอบในตัวของมันอยู่แล้ว นะครับ ผมเองก็ ทุกข์นะครับ ไม่ได้มีความสุขในทุกๆวัน นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกความรู้สึกกับทุกๆคนก็คือว่า เราต้องเอา เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มาเป็นเหตุผลเพื่อรองรับการตัดสินใจ เราไม่สามารถที่จะเอาแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเราเนี่ย มาตัดสินใจ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตสำหรับความคิดเห็น หรือว่ากระแสสังคมอื่นๆต้องขออนุญาตละเว้นไว้จริงๆ เพราะเรื่องนี้เราต้องใช้ ข้อเท็จจริงนะครับเป็นหลัก แล้วต้องมีวีจิ คือวีจิเป็นตัวตั้ง
อืม
คือวีจิต้องสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่ผมจะต้องปฏิบัติและต้องทำในวันนี้ มันจะต้องเป็นผลดีต่อลูกมากที่สุด
ครับ
หรือกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของลูก น้อยที่สุด ในวันนี้ และในวันข้างหน้าในอนาคตของลูก ครับ
แต่ดูที่การตัดสินใจของพี่หนุ่มดูแบบโอ้โหเด็ดเดี่ยวมากดูแบบขาเป็นขาอะไรเงี้ยคือมัน
มันคือฟางเส้นสุดท้ายเลยใช่ไหมครับที่พี่หนุ่มตัดสินใจ
ผมเชื่อว่าเมื่อกี้ผมตอบครบถ้วนแล้วนะครับ
อืม
แต่ในส่วนของคุณแม่เนี่ยผมก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่า เรื่องของการที่ติ๊กจะมาพบลูกเนี่ย ก็ผมไม่ได้กีดกัน นะครับ แต่ผม ไม่ว่างจริงๆนะครับ ชีวิตมันก็ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับ
มันเริ่มต้นใหม่ ผมต้องทำงานใช้หนี้ ผมต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้ให้ลูก แล้วก็ยังต้องดูแลคุณแม่ที่แก่ลงทุกวัน ผมก็เลย มีความจำเป็นที่จะต้องให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยประสานกับติ๊ก ว่าเราจะมีแนวทางในการที่จะมาพบลูกอย่างไร
ครับแล้วข้อตกลง
อันนี้ก็คือเพื่อจะเป็นข้อตกลงทั้งหมดเลยใช่ไหมว่าระยะยาวคือจะแบ่งกันยังไงให้ดูแลลูกหรือว่าเจอลูกไง
ก็ต้องมาคุยกันครับเพราะตอนนี้ติ๊กก็ประสานกลับมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูวันว่างที่ผมไม่ทำงานก็คงจะได้มีโอกาสเจอกันแล้วคุยกันว่า แนวทางไหนที่เราจะสามารถทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ เพื่อให้วีจิดีที่สุด
ก็แสดงพี่หนุ่มยืนยันว่าสามารถเจอหน้าติ๊กได้
เจอได้ครับผมไม่ได้กีดกันเลย
ไม่ขออนุญาตถามเมื่อกี้พี่หนุ่มต้องใช้หนี้คือใช้หนี้ในส่วนของติ๊กหรือว่าไงครับ
เหลืออีกเยอะไหมคะพี่หนุ่ม
ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าครับ
ครับ
พี่หนุ่มคะตอนนี้หลายคนก็เป็นกำลังใจให้ส่งกำลังใจให้ทั้ง
ก็ขอบพระคุณครับสำหรับกำลังใจนะครับที่ให้ผม ให้ทั้งติ๊กแล้วก็ให้วีจิแล้วก็ให้ครอบครัวเราทุกๆคนนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ
พี่หนุ่มโอกาสภายภาคหน้าจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้อีกไหมครับหรือว่า
คงไม่ได้ครับ
อันนี้พี่หนุ่มตัดสินใจเด็ดขาดว่าไม่ได้เลย
เพราะอะไรยังไงครับ
ครับ เพราะว่าผมก็ได้แสดงเกี่ยวกับเรื่องของ เอกสาร นะครับที่ชัดเจนระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าก็ระบุไว้ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมอยู่แล้ว
ครับ
แต่คุณค่าทางจิตใจอย่างนี้ให้อภัยเขาไหมฮะในการสิ่งที่เขาผิดพลาดไปหรือว่า
อ๋อผมไม่พูดถึงอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ครับพี่หนุ่มตอนนี้ก็คือเรื่องครอบครัวเราให้ทนายเป็นคนจัดการอย่างเดียวเลยครับหรือว่าไง
ก็ให้เป็นคนประสานนะครับ
ครับ
ครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะว่าผมเองก็ไม่ว่างผมก็ถ่ายละครเกือบทุกวันทำงานทุกวันครับ
ครับอย่าง
ประสานก็คือในการตกลงกันเฉยๆไม่ได้ว่าเป็นคดีคงคดีความก็คือเป็นประสานในการหาข้อตกลงร่วมกันใช่ไหม
ใช่ครับก็แค่ประสานว่า ลักษณะของการเจอลูกผมว่างวันไหนอะไรยังไงครับ
ครับแต่พี่หนุ่มก็จะเป็นคนรับเลี้ยงน้องวีจิอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
ผมจะเป็นคนน้องเลี้ยงน้องวีจิคนเดียว
ใช่หรือว่าแบบมันต้องถ้าเกิดเราคุยเรื่องทนายเนี่ยต้องมีการแบ่งว่าให้แม่เขาดูแลหรืออะไร
ตรงนี้มันยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ครับ
อ๋อ
ครับแต่เพียงแต่ว่าติ๊กก็ประสานกลับมาแค่ว่า เราระบุวันเวลาที่เราจะมาเจอกันได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าลักษณะที่เราจะดูลูกจะเป็นยังไง
ครับ
เท่ากับว่าณตอนนี้นี่คือพี่ติ๊กนี่คือคุยผ่านทนายอย่างเดียวไม่เคยได้คุยกับพี่หนุ่มเลยใช่ไหมคะ
อย่างนี้ใช้คำว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ไหมครับ
ก็คุยกับผมนี่ครับผมก็โพสต์ลง IG Story ไปแล้ว
ครับ
ว่าได้มีการคุยกับผมครับก็บอกว่าเจอลูกได้ก็แต่แบบว่าให้ติดต่อทางที่ที่ผมให้ประสานมา
ครับ
แสดงว่าเขาก็ไปเจอมาแล้วที่บอกว่าเจอ10 นาทีเรายังไม่ได้
ยังครับ
เออ
เจอ
แต่ว่าพี่หนุ่มให้เจอแล้วที่ในแชทของเขาก็คือยังไม่ได้ไปเจอใช่ไหมครับล่าสุด
<coughs> ยังไม่ได้เจอเลยครับเพราะว่าผมยังไม่มีเวลาเจอ
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ใช้คำว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ไหมครับเพราะว่าในแฮชแท็กพี่หนุ่มถือว่าซามูไรพ่อลูกอ่อน
<laughs> ก็ใช้คำว่าซามูไรพ่อลูกอ่อนดีกว่าครับถ้าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวน่าจะใช้กันเยอะแล้ว
เออเหนื่อยไหมครับพี่หนุ่มต้องเลี้ยงลูกคนเดียวโดยที่แบบว่าต้องมีเวลาอยู่
ดูน่ารักกว่า
อะไรนะครับ
กับเขาแล้วเขาอยู่ในช่วงที่กำลังโต เรียนรู้
ก็อย่างที่เรียนไปในเบื้องต้นครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดของเราแล้ว มันจะต้องเป็นสิ่งที่ เอาเขาเป็นที่ตั้ง
อืม
ที่สำคัญที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตามเขาครับเราต้องทำเพื่อเขา
เรียก ครับเรียกว่าช่วงนี้ก็คือพี่หนุ่มมีงานรับละครอะไรก็คือรับหมดเลยเหรอครับหรือว่าไง
อืม
รับงานเยอะขึ้น
ตอนนี้ มันไม่ใช่รับหมดเลยครับเพราะว่าที่ถ่ายค้างอยู่มีอยู่2เรื่อง
อ๋อ
ครับก็เรื่องเพลิงภริยาช่อง8ก็จะ on air สิ้นเดือนหน้า
ครับ
แล้วก็บังเกิดเกล้า
อืม
ก็ on air ทางช่องอมรินทร์ก็ต้นพฤศจิกายน
ครับ อืม โอเค
เราไม่เหนื่อยเกินไปใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ครับ
เราไม่เหนื่อยเกินไปใช่ไหมครับหรือว่า
ผมต้องเลี้ยงวีจิจนโต
เออก็ยอมเพื่อลูกใช่ไหมครับในการทำงานหนัก
และงาน
มัน คือตั้งแต่รู้ว่ามีเขาเราก็มีสัญชาตญาณของความเป็นพ่ออยู่แล้วครับ
ก็คือปรับเปลี่ยนตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืมครับ
โอเคครับพี่หนุ่มขอบคุณคร
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ับ
ครับ